ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถถังที่มีชื่อเสียงและเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น นั่นก็คือรถถัง T-55 รถถังหลักของโซเวียตที่ได้รับการพัฒนาและใช้งานอย่างกว้างขวางในหลายประเทศทั่วโลก รถถัง T-55 เริ่มต้นการพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง T-54 โดยมีเป้าหมายในการสร้างรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นปรับปรุงระบบป้องกันและเพิ่มความคล่องตัวในสนามรบรถถังรุ่นนี้ถูกนำมาใช้งานอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่มีการผลิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมียอดการผลิตรวมมากกว่า แปดหมื่นหกพัน คัน ลักษณะเด่นของ T-55 คือโครงสร้างที่เรียบง่ายแต่แข็งแกร่งตัวถังทำจากเหล็กหล่อและแผ่นเกราะเชื่อมต่อกันอย่างแข็งแรงตัวรถถังมีความยาวประมาณ เก้า เมตร ความกว้างประมาณ สามจุดสาม เมตร และความสูงประมาณ สองจุดสี่ เมตร น้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ตัน ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติการในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย อาวุธหลักของ T-55 คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร รุ่น ดี สิบ ที ซึ่งมีความสามารถในการยิงกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนอื่นๆที่ใช้สำหรับทำลายเป้าหมายหลากหลายประเภทปืนใหญ่รุ่นนี้สามารถทำการยิงได้แม่นยำในระยะไกลและมีอัตราการยิงที่ดี นอกจากนี้ T-55 ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เพื่อเสริมความสามารถในการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามทางอากาศและกำลังพลภาคพื้นดิน ในด้านของเครื่องยนต์ T-55 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี ห้าสิบห้า ขนาด สิบสอง สูบให้กำลังประมาณ ห้าร้อย แรงม้าทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีระยะปฏิบัติการประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรเมื่อเติมน้ำมันเต็มถัง ความสามารถในการวิ่งผ่านพื้นที่ขรุขระและภูมิประเทศที่หลากหลายเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถถังรุ่นนี้ ระบบป้องกันของ T-55 ได้รับการพัฒนาจากรุ่นก่อนหน้าโดยมีการเพิ่มความหนาของเกราะหน้าและเกราะข้างรวมถึงมีระบบป้องกันนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมีหรือ เอ็น บี ซี Protection ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ในยุคนั้น ทำให้ลูกเรือมีความปลอดภัยมากขึ้นในสภาวะการรบที่มีการใช้อาวุธทำลายล้างสูง การใช้งานของ T-55 ครอบคลุมหลายบทบาททั้งในสงครามขนาดใหญ่การสู้รบในเมืองและปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ รถถังรุ่นนี้ถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรของโซเวียตในยุคนั้นรวมถึงประเทศในตะวันออกกลางแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยังคงมีการใช้งานอยู่ในบางประเทศจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าจะถูกปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นตามเทคโนโลยีในแต่ละยุคสมัย หนึ่งในจุดเด่นของ T-55 คือความง่ายในการบำรุงรักษาและซ่อมแซม รวมถึงต้นทุนการผลิตและการดูแลรักษาที่ต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ๆ ซึ่งทำให้รถถังรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทั่วโลก แม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม แม้ว่า T-55 จะถูกออกแบบมาสำหรับสงครามในยุคสงครามเย็น แต่ด้วยความสามารถที่หลากหลายและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้รถถังรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทในสนามรบต่างๆ ทั้งในสงครามตัวแทนและความขัดแย้งภายในประเทศต่างๆ ตัวอย่าง เช่นการใช้งานในสงครามอาหรับอิสราเอล สงครามอิหร่านอิรัก สงครามอัฟกานิสถาน และความขัดแย้งในแอฟริกา ลูกเรือของ T-55 ประกอบด้วย สี่ คนได้แก่ผู้บังคับการรถถังพลปืนพลขับและพลบรรจุกระสุนแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่ชัดเจนและทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ห้องโดยสารของรถถังมีพื้นที่จำกัด แต่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและสะดวกในการปฏิบัติการในสนามรบจริง T-55 ยังเป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนารถถังรุ่นใหม่ๆ และยานเกราะหลากหลายประเภทเช่นรถถัง T-62 ที่มีการปรับปรุงในเรื่องของอาวุธและระบบควบคุมการยิง รวมถึงการดัดแปลงเป็นยานเกราะกู้ภัย รถถังสะเทินน้ำสะเทินบกและยานเกราะลำเลียงกำลังพลในบางประเทศ ตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีขององค์การใช้งาน T-55 ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความทนทาน ความน่าเชื่อถือและความเหมาะสมในการปฏิบัติการในหลายสภาพแวดล้อม แม้ว่าในปัจจุบันจะมีรถถังรุ่นใหม่ๆที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำกว่าแต่ T-55 ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของรถถังหลักในยุคหนึ่ง และยังถูกใช้เป็นตัวอย่างในการศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบรถถังและยุทธวิธีการรบ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรถถัง T-55 ระบบยานเกราะที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารของโลก หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และเข้าใจในบทบาทของรถถังรุ่นนี้มากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องออโต้คาร์แลนด์แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ